เหตุอันใดฉันจึงได้พบสบตาของเธอ เพียงแลเจออยากเคียงชิดคู่ได้คอยเฝ้าดูแลตลอดไป เหตุอันใดภาพเธอยังตรึงอยู่ในหัวใจ เหตุอันใด หรือจะเป็นดังพรหมจัดวางและคอยสรรสร้างให้เราได้เจอ หรือว่าพรหมขีดไว้เสมอให้เราเจอกัน หรือเป็นพรหมผูกใจเราสองแม้ไกลเท่าใดจึงมาพบกัน และเหตุนั้นจึงทำให้ฉันได้มาพบเธอ สุดขอบฟ้าหรือใต้ธาราหมื่นภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด เราสองต้องมาเจอกัน คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน อยู่เคียงกันจะพบชาติใดไม่มีวันไกล กายผูกใจพัน หัวใจเคียงกัน ไม่ว่าด้วยเหตุอันใด